ครั้งที่แล้วนะครับมากับท่านสสทรงศักดิ์เนี่ย ก็ ได้ยินว่าที่บรรพตที่เขาปลูกข้าวกข สี่สิบสาม กข สี่สิบสามเนี่ย มีคุณสมบัติที่ดี ในการ ป้องกัน ncd นะเป็นป้องกันอย่างไรมันต้องอธิบายนิดนึงนะครับว่า ncd คือ คนที่ป่วย ที่เกิดจากน้ำตาลที่เข้าไปในเส้นเลือด มากนะมากเกิน แล้วเข้าไปสู่เส้นเลือดเร็ว มันไปทำลายเม็ดเลือดนะที่เรียกว่า
สูงขึ้น
เอ จี อี
ท่านจะไม่ตบมือให้สมศักดิ์เลยเหรอพี่น้อง
A ก็ Advanced Glycation End Product นะมันเป็นเป็น End Product ตอน Product สุดท้ายมันกลายเป็นของเสีย
มันเป็นเรื่องที่ จะต้องทำตรงนี้นะให้เกิดประโยชน์
ของเสียมันทำให้เกิดแผลในเส้นเลือด
ในหมวดที่ห้านะในหมวดที่ห้าเมื่อกี้พูดว่ามีบัญชีนอกงบประ
แต่ว่า ไอ้ข้าวกข สี่สิบสามเนี่ยมีคุณสมบัติ ที่ทำให้เกิดน้ำตาลเข้าไปในเส้นเลือดเนี่ย ช้าและน้อย น้อยกว่าข้าวปกติข้าวปกติเนี่ยมันเข้าไปได้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากข สี่สิบสามเนี่ยมันเข้าไปได้แค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จุดที่น้ำตาลเข้าไปเร็วที่สุดสูงสุดเนี่ยในเวลาหนึ่งชั่วโมงของ ข้าว หรือข้าวเหนียวเนี่ย มันเข้าไปรุนแรง มันทำให้เส้นเลือดเนี่ยเรามีโอกาส เสียหายได้ได้มากแต่ข้าวกข สี่สิบสามเนี่ยมันเข้าไปได้น้อยน้อยเกือบครึ่งหนึ่งอ่ะน้อยเกือบครึ่งหนึ่งของ โปรตีนข้าวตัวอื่นๆต่างๆสิ่งนี้เนี่ย ก็คุยคิดกับ ทรงศักดิ์สสนครสวรรค์เนี่ยเราควรทำประชาสัมพันธ์ แล้วให้พี่น้องประชาชนได้ขายข้าวกข สี่สิบสามแพงขึ้น จากข้าวปกติอย่างน้อยก็โลละบาทสองบาทเนี่ยต้องได้เพราะมันจะเป็นเป้าหมายของคนที่รู้เรื่องสุขภาพ หันมาบริโภคข้าวกข สี่สิบสามมากขึ้นนะครับ
และถ้าก็ประชาชนสนใจเนี่ย จะติดต่อไปทางกระทรวงสาธารณสุขหรือทางท่านสสสมศักดิ์
เราจะไปทำการบ้านว่า พันกข สี่สิบสามนี่ที่ไหนอย่างไรเพราะท่านสสท่านสนใจอยู่แล้วนะครับวันนี้ถ้าต่อไปเดี๋ยวมันจะ มันจะระส่ำระสายเพียงแต่ว่าเรามีข่าวดีแล้วเอาการบ้านมาตอบ พี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์ที่อำเภอบรรพต อำเภอ พิสัยครับ
แล้วอีกเรื่องของอสม ที่เราจะไปต่อยอดอะไร
อสมเนี่ยเราทำกฎหมาย กฎหมายมีห้าหมวด นะหมวดที่น่าสนใจสุดคือหมวดที่ห้า ที่ เป็นประโยชน์กับอสม เราสามารถทำให้เกิดมีบัญชีนอกงบประมาณของอสมได้ นะแล้วก็ในเรื่องของ ค่าป่วยการค่าเจ็บป่วยรักษา และในส่วนอื่นๆลูกหลานมีสิทธิ์เรียนหนังสืออะไรต่างๆนะเป็นเรื่องที่อสม ก็เลยเอามาเล่าให้พี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์ได้รับฟังว่าตรงนี้เนี่ย ถ้าเราสามารถลดคนเจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งได้มอบหน้าที่ให้กับอสม นะครับ เช่นการนับขาบ การลงเบาหวานโรคไตอะไรต่างๆเหล่านั้นน่ะ มันจะเข้ามาในหมวดของการทำงานเป็นผลงานของอสมที่เรามีงานที่มาวันนี้อสมมั่นคงสาธารณสุขเข้มแข็งเพื่อคนไทยห่างไกล ncd เราทำอย่างเงี้ยเราประหยัดเงินได้เท่าไหร่ ผมจะทำกฎหมายรอง เพื่อขอส่วนแบ่งนั้นเข้าบัญชีอสม แล้วเข้าบัญชีอสมทำอะไรได้เช่นวันนี้เราได้ฌาปนกิจสงเคราะห์ห้าแสนเพิ่มเป็นล้านได้ไหมสองล้านได้ไหม ก็อยู่ที่เราทำงานแล้วลดค่าเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในประเทศได้มากเงินก็จะเข้าบัญชีเรามาก เราต้องไปทำกฎหมายรองตามอีกก็คุยกับท่านทรงศักดิ์แล้วท่านทรงศักดิ์ก็ เห็นพ้อง จะเป็นลูกมือให้ผมนะครับ เพราะต้องใช้บริการของพรรคการเมืองด้วยในการทำกฎหมาย ของกระทรวงอย่างเดียวเนี่ย มันจะจบที่ครม.และครม.ส่งไปที่ สภาผู้แทนราษฎร นะเมื่อส่งไปสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นหน้าที่ของสส แล้วตอนนี้ทรงศักดิ์อยู่พรรคเพื่อไทยก็ไปช่วยบอกเพื่อนๆพรรคเพื่อไทยช่วยกันด้วย เร่งให้เข้าระเบียบวาระเร็วๆเราจะได้ ทำเพื่อ ตอบแทนน้ำใจอสม.